กลับมาพบกับสาระดีๆกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปภาคต่อจาก 3 คำถามพิฆาต จะมาบอกว่าเอ๊ะ บางคำถามอ่ะมันมีแบบนี้ด้วยหรอ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาระดีในช่อง PATTY เคคุณเบเนตอินเตอร์นะคะ วันนี้ค่ะแพตตี้มีเรื่องราวนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ในเรื่องของการสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกามาฝากกันค่ะ แต่จะเป็นคำถามที่ดูงงๆ ดูว่าเอ๊ะ ควรจะตอบอะไร หลายคนนะคะที่ส่งคำถามเข้ามาที่ b r a i n อินเตอร์ค่ะ ก็ประมาณว่า เฮ้ ฉันก็มั่นใจในโปรไฟล์ฉันนะ การท่องเที่ยวฉันก็รอดมาก แล้วก็หน้าที่การงานฉันก็ดี แต่ทำไมฉันไม่ผ่านวีซ่า เป็นคำถามที่คลางแคลงใจมากๆใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกในหลายๆคลิปนะคะว่าการกรอก DS-160 เนี่ยมีความสำคัญมากๆ ถ้ากรอกไม่ชัดเจนกรอกผิดกรอกถูก หรือกรอกวีซ่าผิดประเภท อันนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะไปท่องเที่ยวจริงๆ อันนี้คือความคิดของท่านกงสุลเนาะในการที่จะตรวจสอบเรา แต่ว่าไอ้คำถามที่มันงอกเงยขึ้นมาเนี่ย แล้วบางคนเนี่ยไปเจอนะคะ แล้วก็เอาไปรีวิวในเพจต่างๆเนี่ย วันนี้มีข้อแถลงไขมาฝากกันค่ะ อันแรกเลยนะคะที่เจอบ่อยๆก็คือจะกลับมาทำอะไรต่อ หรือบางทีท่านอาจจะพูดที่เรางงๆว่ากลับมาทำอะไร ซึ่งจริงๆแล้วว่าคำถามเนี้ยมันก็คือการบอกว่าเมื่อไปเที่ยวอเมริกามาแล้ว แล้วถ้ากลับมาประเทศไทยเนี่ยคุณจะทำอะไรต่อ มันเหมือนเป็นทริคอย่างหนึ่งว่าเนี่ยถ้ากลับมาแล้วเนี่ยยังมีงานที่เขียนใน DS-160 เนี่ยรองรับอยู่หรือเปล่า หรือจะกลับมาเนี่ยจะ plan ทำอะไรต่อ จริงๆไม่มีอะไรยากค่ะสำหรับข้อนี้เราก็ต้องตอบว่าเราก็กลับมาทำงานประจำตามที่ได้แจ้งและอธิบายไปใน DS-160 ไงล่ะ คำถามต่อมานะคะ อันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ากำลังถูกจี้ในการที่อยากจะรู้ว่าเรามีคนรู้จักในอเมริกาหรือไม่ บางคนเนี่ยโดนถามข้อนี้วนไปวนมา ก็สันนิษฐานข้อแรกก่อนว่านามสกุลเรานะคะ หรือคนในครอบครัวของเราหรือคนใกล้ชิดของเราเนี่ย เอ๊ะ เขาไปทำอะไรที่ผิดกฎในอเมริกาหรือเปล่า พอเรามาสมัครแล้วมันมีนามสกุลที่พ้องเนี่ย ท่านอาจจะเอ๊ะสงสัยนะ ลองถามหน่อยซิว่ามีคนรู้จักหรือเปล่า ซึ่งถ้าเราไม่มีคนรู้จักไม่ได้กรอกเข้าไปใน DS-160 เนี่ย ก็ต้องบอกไปเลยว่าไม่มีคนรู้จัก แต่ถ้าถามซ้ำย้ำวนเนี่ย ก็รู้เลยว่ากำลังโดนเตาะโดนล้วงว่า เอ๊ะ ตกลงรู้จักจริงๆหรือเปล่า ข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เล่าขานกันมา ว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆพูดว่าจะไปเที่ยวประเทศนี้ไหม แต่ไม่ได้เอ่ยอเมริกา คือมันก็เป็นเขาเรียกว่า trick อย่างหนึ่งนะว่าอยากจะจับโกหกคนเนาะว่าจะรู้สึกอย่างไรว่าเราเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวจริงหรือเปล่าท่านก็อาจจะถามว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ไปเกาหลีใต้ล่ะทางที่ประวัติเราอาจจะไม่มีเกาหลีใต้แต่ท่านก็อาจจะเหมือนกับว่าลองถามหน่อยสิว่าถ้าเกิดสมมติว่าให้ไปอเมริกาแล้วอยากไปเที่ยวประเทศอื่นไหมหรือคำถามพวกนี้มันก็จะลวงอารมณ์ประมาณว่าอ้าวไม่เห็นจะเที่ยวเยอะเลยแล้วทำไมถึงอยากไปอเมริกาแต่ไม่ถามเราตรงๆต่างหากเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็ต้องบอกว่าถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวจริงอะคำตอบของเราก็ต้องยืนการว่าโอ้ไม่ว่าจะไปที่ไหนเราก็อยากไปหมดแล้วถ้าประเทศนั้นนะคะมีความสวยงามแต่เป้าหมายที่เรามาขอวีซ่าวันนี้ก็คือเราก็จะไปเที่ยวสหรัฐอเมริกาค่ะ ยังมีคำถามมากมายก่ายกองนะคะ ซึ่งพี่แพตตี้แล้วก็เบรนอินเตอร์ให้ความสำคัญกับเรื่องของการซ้อมสัมภาษณ์วีซ่ามากๆเลย เพราะว่าการซ้อมการที่เรานะคะได้มีการเตรียมความพร้อมที่ดี ก็เป็นเรื่องที่ดีในการประสบความสำเร็จในการทำวีซ่าอเมริกานะคะ ถ้าอยากเที่ยวจริง อยากไปเที่ยวอเมริกานะคะ มันเป็นประเทศที่น่าไปมากๆเลยค่ะ มีถึง 50 มลรัฐ ตัวพี่แพตตี้เองนะไปมาเนี่ยนะคะ ไม่รู้จะกี่รอบกี่รอบเนี่ยก็ยังเที่ยวไม่ครบเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่มีเวลาว่างจากวาเคชั่นเนี่ยก็จะนึกถึงอเมริกาเป็นที่แรก เพราะว่าได้วีซ่าตั้ง 10 ปีเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะ ติดตามนะคะคลิปและก็สาระดีๆนะคะ กับพี่แพตตี้แล้วก็เบรนอินเตอร์ทำวีซ่าทั่วโลกค่ะ ไม่ใช่แค่อเมริกาอย่างเดียวนะ